โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองนะ เชื่อลุงไหมว่าลุงเล่นเกมนี้นะ ประมาณ 10 ครั้งนะ แพ้ 9 ครั้ง ชนะแค่ครั้งเดียวนะ วันนี้จะขอลองท้าทายอีกครั้งนะว่าจะชนะจะแพ้นะ เดี๋ยวมาลองลุ้นด้วยกันแล้วกันนะ โอเค เป็นเกมสายซื้ออีกหนึ่งเกมนะ ซึ่งแบบ แม่งทำใจยากนะ มาดูในกลุ่มกันสักนิดนึงนะ ก่อนจะเข้าไปนะ ในกลุ่มก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะ อุ้ยตอนนี้ได้เวลา lucky time นี่ 1 ทุ่มพอดีเลยนะ lucky time แจ้งนะ แต่โอ้โหแม่งอยากเล่นกีเลนว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวมาเล่นกีเลนต่ออีกสักเกมนะ ขอดูทุนกับกำไรหน่อยละกัน lucky time คือช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการชนะสูงกว่าปกตินะ แต่ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้ไม่ได้นะ แต่ลุงขอเล่นเกมอื่นก่อนละกันนะ เป็น Jurassic Kingdom นะ เนี่ยหน้าตาประมาณนี้ไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันเวลาใครเล่นอะไรได้ใครเสียอะไรก็จะมาบอกมากล่าวกันแบบนี้แหละนะเผื่อใครสนใจจะเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะ ตอนนี้มาลุ้นกันกับ Jurassic Kingdom นะว่าจะชนะจะแพ้นะ ก่อนรับชมคลิปเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์นะหนึ่งเหตุผลเลยที่ลุงไม่ค่อยชนะเกมนี้นะ บอกตรงๆเลยว่า มันเป็นเกมสายซื้อนะ เพราะลุงจะหัวร้อนกับมันได้ง่ายมากนะ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะรอดไม่รอดนะ จะขอเล่นแบบมีสติที่สุดเลยนะ bet 20ก่อนละกันนะ อ่ะ50หมุนไปเลยลูกเทอร์โบ มา แม่งเล่นแบบมี step ไล่ bet ใช้เวลายังไงก็ไม่นะเกมนี้ขอแบบ ดุเดือดแต่มีสติแล้วกัน ทุน 4,000 นะ ตอนแรกว่าจะเติมมา 5,000 แม่งกลัวๆเหมือนกัน กลัวหัวร้อนหมดนะ อุ้ย10มาดอกนี้สวยเต็มกระดานมากันต่อ คูณขยับไปคูณ5โอ้ดอกนี้มา80แม่เปิดหัวมาอย่างสวยอีกแล้ว เปิดหัวมาสวยจังโอ้โหมาคำนวณก่อน ต่อไหมต่อไหม เฮ้ยทำไมเปิดหัวมาสวยจังวะ แม่งชักวันวัน วันวันในที่นี้คือกลัวตอนซื้อเนี่ยเดี๋ยวบทซื้อถึงไม่จ่ายนะเดี๋ยวจะพยายามไม่ซื้อนะ จะโอ้โหโอเคตรงนี้192 384มันมาดีเว้ย พอกูไม่ตั้งใจแบบตั้งใจมาเล่นแบบขำๆนะ lucky time ก็ไม่เฝ้าข้อมูลในกลุ่มก็ไม่เอานะ แค่เลื่อนมาแล้วอยากเล่นนะแม่งกดไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยแล้วดูมันจ่ายดิ 4,300 กำไร300กว่าบาท แต่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะ PG อยู่ทรงนี้บ่อยนะ เริ่มต้นทีไรก็มาแบบนี้แหละไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะ แน่แน่แน่เริ่มนิ่งเริ่มนิ่ง เริ่มมีแต่เสียงแฉ่งแฉ่งแฉ่งแต่ไม่มีคำนวณ เก็ตอุ้ย scatter 2ตัวกรอบทองเป็นคิวไม่ติด ลุ้นนะอย่างน้อยๆขอเข้าฟรีนะตามทุนแล้วแป๊บเดียวนะเมื่อกี้กูยังมีกำไรอยู่เลยนะ มาทรงนี้อีกแล้วมาทรงนี้อีกแล้ว3 scatter เอาแล้ววะได้ลุ้นมั่งอย่างน้อยๆมีลุ้น1ครั้งติดไม่ติดติดไม่ติด แม่ยังไม่ติดนะ ติดไว้มันก็ง่ายเกินไปนะสำหรับเกม PG อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราขออยู่ bet เดิมนะ50หมุนเท่าเดิมแต่รอบนี้ขอปิดเทอร์โบดูมั่งนะ โดนหนักเหมือนกันนะหายไป200อ่ะbet 20 2 4 6 80 1,000 บาทหาย200ก็โอเคอยู่นะ อันนี้คือแบบหลังจากที่เราเปิดเทอร์โบแม่งไม่เกิดประโยชน์อะไรก็ไปกันเรื่อยๆบางอุ้ยทีเล็กทีเล็กข้างหน้าไหมแม่งอีคุ้มมาแทนนะติดตัวนกแทนนะ ลุงเรียกนกอีคุ้มนะไม่รู้นกอะไรนะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน40หมุน ตามทุนอยู่400 300กว่านกอีคุ้มมา1คูณ2ไม่ขยับ เป็น1เกมซึ่งต้องตั้งสติให้ดีนะตัวคูณขยับจากรอบหมุนนะ ไม่ใช่ขยับจากการคำนวณนะขยับจากรอบหมุนนะถ้าเข้าข้างในอ่ะ เวลามีคำนวณขยับก็จริงแต่มันจะกลับมาเป็นตัวรอบหมุนเท่าไหร่มันก็จะขยับมาอยู่ตรงนั้นแหละ3รอบก็คูณ3ไปลักษณะประมาณนี้ตอนนี้ลุ้นกันก่อน ตามอยู่400เอ้ย300กว่าถือว่าตามไม่เยอะนะ ตามใช้ได้เลยถ้าตามแบบนี้ยังมีการจ่ายค่อนข้างดีอยู่ มาอีกคุ้มมาก่อนตกมานก คิวมา ขยับ ตัวเขียวคอยาวไอตัวเขียวคอสั้น ไอตัวเขียวหัวกระดองหนาเขาเรียกอะไรไม่รู้ตัวนั้นเรียกไอเขียวแล้วกันนะ มาสักหน่อยสิวะนกอีคุ้มเอมาไหมโอ้โหเอไปลง2อยากให้ลง3เดี๋ยวถ้ามันตันจริงๆยังไงก็ต้องซื้อแหละวะแม่งลุ้นให้เข้าฟรีดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดได้เข้าฟรีจะดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไปเล่นเบ็ด30กันนะ ภาวนาแล้วหวังว่ามันน่าจะมีการจ่ายมั่งนะ แต่ก่อนจะไปเบ็ด30ลุ้นเบ็ดนี้ก่อนอีก16หมุน แม่งเล่น10ครั้งชนะได้ครั้งหนึ่งมั้งเกมนี้ชนะยากชิบหายสำหรับลุงนะคนอื่นอาจจะง่ายนะลุงดูตามช่อง YouTube ทำไมมันแตกกันง่ายวะลุงเล่นเกมนี้ทีไรนะ ไม่ค่อยชนะวายแถว2ดอกนี้ เจมาอีกแต่ที่จะเป็นตัวอื่น โอ้โหตัวมีตั้งเยอะไปติดตัวเจตัวเบาสุด ยังไม่ใจ9หมุน เงียบชิบหายเลย มา scatter 2ยังไม่เข้าอะไรเลยลูก3หมุน โอ้โหมันเงียบเว้ย สุดท้าย เดี๋ยวขอไป bet 30รอบนี้ขอเทอร์โบก่อนนะ เทอร์โบต่อ เอาครั้งละ30หมุนดีกว่านะมันเริ่มจะ bet สูงขึ้นไง ไม่กล้าใช้รอบหมุนเยอะนะกลัวแม่งเบรกไม่อยู่นะเดี๋ยวจะหมด ตอนนี้หายไปเกือบ 1,000 นะหวังว่า bet นี้แม่งจะมีอะไรตื่นเต้นกลับมาให้มั่งนะ อุ๊ย3 scatter ได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นเว้ย มายังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่คิวไปต่อนะนั่นโอ้แล้วก็คิวหลายตัวรอบนี้น่าจะติดแหละ น่าจะติดแหละวะลุงว่านะ น่าจะมีสักหนึ่งตัวแหละขอเหอะสักตัวหนึ่ง ติดมาแล้วติดมาแล้วของฟรีนี่แหละคือที่ต้องการนะ รอตัวนี้แหละรอของฟรีนะเกมสายซื้อแม่งต้องรอของฟรีแบบนี้แหละ หัวจะได้ไม่ร้อนนะหวังว่าแม่งมีกำไรให้กูชนะเท่ๆสักครั้ง เจมาโอ้ขยับตัวคูณหน่อยนึง K กับ Q ไปต่อ มากันต่อโอ้โห Y แถว2บวก1กลับเข้ามาแล้วมันเด้งกลับไปดิตัวคูณมันจะเด้งกลับไปลูก ไปอยู่กันที่คูณ2นะ มากันต่อโอ้ได้ตัวได้บวกมาแบบนี้สวยนะเพราะตัวคูณเราขยับจากรอบหมุนนะ มันมีขยับไปหน้าก็จริงเวลาคำนวณแต่มันจะกลับมาเท่ากับรอบที่หมุนอยู่โอ้โหสวยจัดสวยจัดบอกเลยถ้าแบบนี้เอาหน่อยลูกเอาหน่อยคำนวณหนักๆมาหน่อยคูณ5แล้วตอนนี้ ไม่ติดนะโอ้โหหมุนไม่มาว่ะแต่ว่าอีก5หมุนเอาหน่อยเว้ยโอ้โหไม่มาคูณ7แล้วตอนนี้ เท่ากับ7หมุนแล้วตอนนี้เคมาตรงนี้สวยกรอบทองเป็นอะไรเอ่ยเอ๊ะโอ้โหไม่ติด หมายนี้มาอีก168ขยับต่อคูณ8กับอีก3หมุน ไม่ติดโอ้โหเหมือนจะติดไม่ติดนะ2หมุน ไม่ติดโอ้โหคูณ10แล้วมาหน่อยดิวะตัวคูณเยอะก็จริงแต่โอ้โหไม่มีคำนวณว่ะสุดท้าย ยังบวก1ขออีกสุดท้าย เป็นคูณ12ติดไหมสุดท้ายแล้วรอบนี้ติดไม่ติด โอ้โหแม่งไม่มา อุตส่าห์เข้าข้างในได้ดูดิบทที่กูจะไม่ชนะก็ไม่ชนะจริงๆนะ301 บาทของฟรีนะถ้าคิดแง่ดีคือมันของฟรีไง301 บาทถ้าซื้อเท่าไหร่อ่ะ 2,000 กว่านะ แล้วเพิ่งมาคำนวณ โอ้โหก่อนหน้านี้ดันไม่ติดคำนวณวายแถว2มากันต่อคอยาว96 บาท ตามทุนกลับมาตามทุนกลับมาหน่อยนึงยังดีเว้ย คอยาวไปลูก มาจะพยายามไม่ซื้อนะลองดูว่าจะเข้าฟรีได้อีกสักรอบไหมนะ10มา โอ้โหนิ่งแล้ว ดอกนี้270เส้งมาตอนคูณ1นะ ดอกเมื่อกี้มันต้องมาตอนคูณ3คูณ4ดิวะ เจมาเต็มกระดานสวยมากลูก ไปต่อ ตามทุนอยู่500นะทิ้งต่างเลยว่า500นะ เอ้ยไม่ติด สุดท้ายครบอีกนะขอเล่นเบ็ด30 30หมุนแบบปิดเทอร์โบนะอันที่เราจะเล่นกันแบบไป เรื่อยๆเลยนะ โอเคไปต่อ มากันต่อพอปิดเทอร์โบแม่งเริ่มขยับเริ่มขยับเริ่มขยับ ทีเล็กเลยวะกรอบทอง โอ้เสียดายเข้าฟรีเมื่อกี้นะ แม่งตัดออกมาไม่ได้เลยว่ะ 3,300 ตามทุนอยู่660 บาท K มา J มา scatter 2ตัว ยากลำบากเหลือเกินนะ2ตัวนะ3ตัวกูยังต้องลุ้นแล้วลุ้นอีก2ตัวนี่แทบจะไม่ต้องลุ้น นกอีคุ้มมาก่อนคิวลง2มา10คิวลง3ลูกแม่นะเจมาแทน เคมา เปลี่ยนจังหวะกันบ้างนะเมื่อกี้ auto ไปแล้วไม่จ่ายนะ scatter 2ตัว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น16หมุนมานกอีคุ้มมาก่อนลูกขยับก่อน ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ โอ้โหมันนิ่งๆว่ะ มากันยาวๆยาวๆ6หมุนเจมาโอ้โหเต็มจริงๆนกอีคุ้มมาต่อเอลงหนึ่งโอ้โห Y3 ก็ยังไม่ติด แหมยากจริงๆไว้เกมนี้เพิ่งจะให้กูชนะบ้างไม่ได้วะ800 800ยังเล่นแบบมีสติอยู่นะยังไม่ซื้อนะขออนุญาตไม่ซื้อเลยแล้วกันวันนี้ ไปกันแบบนี้เนี่ยจะแพ้จะชนะอุ้ยเขียวเขียวมาแล้วดอกนี้180เอ้เคมาต่อ A3 ดิแม่ถ้า A3 นี่เต็มกระดานเลยนะนั่น ไม่ติดอีก2หมุนลูก เดี๋ยวเราจะไปกันที่เบ็ด50นะจะเริ่มดุเดือดแล้วนะเพิ่มจำนวนเบ็ดนะ แต่ทุนเราลดนี่ดิแต่ลดแบบนี้ลดใช้ได้นะเห็นไหมจาก 4,000 เราลดไปแค่400กว่านะ500อ่ะตีว่ากลมๆมาเลยนะ เบ็ด50เทอร์โบนะ30หมุนนะ 2,500 นะอย่างต่ำๆขอเหลือไม่ต่ำกว่า 2,000 นะ ลองดูว่าจะได้ไม่ได้นะเทอร์โบมา อีกคู่มาก่อนไม้แรกเลยติดนกมา10มาก่อนเคลง3ดิวะ ไม่ติด ยาวมาลูกยาว คำนวณมั่งเว้ยอย่านิ่งโอ้โหนิ่งเลยว่ะ ยังนิ่งอยู่ ยังไม่มีดูเดือดนะตอนนี้ยังเฉยๆอยู่ มาดอกนี้หายไปครึ่งกระดาน Q ไปต่อเริ่มดุเริ่มดุวาย มารอ K ติดอีก540วายเชื่อมไปอีกคูณ5แล้วแม่3 scatter นะไม้นี้627บทจะจ่ายก็จ่ายดูนะมาครึ่งหน้า J ไปต่อลูกคูณ3วาย3ไม่ติด J มากรอบทองเป็นตัวอะไร ไม่ติด ยังไหลมาอยู่ scatter 2ตัว มาไหลมาลูกเอาขยับไปต่อ มากันต่อลูก K มากันต่อลูก J ขอไม่ต่ำกว่า 2,000 ตอนนี้เราเกือบจะไม่ต่ำกว่า 3,000 ไหมวันนั้นเอาดิไม่ต่ำกว่า 3,000 2 scatter ไม่ได้นะสี่หมุน ยังไม่ติดอีกนะ 2,900 นะหายไปประมาณ 1,000 นะเดี๋ยวขอปิดเทอร์โบนะ30หมุน อันนี้คือเล่นแบบแม่งอย่างมีสติเลยนะแบบไม่ดุเดือดจน คุ้มข้างนะวันนี้ ปกตินี่ซื้อแล้วนะอันนี้ขอเล่นวัดกันตรงนี้เหรอวะ โอ้โหเจอย่างเต็มแม่งไม่ติด แม่งพอปิดเทอร์โบเริ่มนิ่งเริ่มนิ่งไหมนั่นเริ่มนิ่งไหมนั่นขยับหน่อย Q มาสวยลูกดอกนี้สวยมาก ไม่ไหลเว้ย อย่างน้อยๆแม่งลุ้น scatter หน่อยวะนิ่งไปเกินไปไหมวะเนี่ย นิ่งเกินไปไหม scatter ไปไหน โอ้ scatter โผล่น้อยมากโผล่น้อยจริงๆ ขอเปิดแอร์ก่อนไม่ไหวแล้วร้อน ตามทุน 1,700 scatter 2ตัว ไม่เข้าใกล้พอปิดเทอร์โบมันไม่ดุว่ะ ไม่ติดโอ้โหวายแถว2แม่งแอบลุ้นให้แบบ ได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบนะ ยังไม่ได้นะตอนนี้ K มาเอ้ย10 ครั้งชนะ1แพ้9ประมาณนั้นเลยนะเล่นเกมนี้ทีไรนะ ตอนนี้เริ่มจะอุ้ยดอกนี้150ไม่เต็ม10มาต่ออู้ดอกนี้120 A ไปโนอีกคุ้มไป400โผล่ไหม วายเชื่อมตัว K มาเบาๆ Q ลงหนึ่งลูกคอยาวมาไหม Q ลงหนึ่งแม่นะไม่ติด815โผล่กลับมาหน่อยนึง โผล่กลับมาหน่อยนึงแล้ว scatter แม่งไม่เข้าจริงๆนะ ตีหมุนตีหมุน J มาเอาขยับหน่อย ขยับต่อขยับต่อไม่ติด ไหลไหมยังไม่ไหล K มาอย่างเดียว ยังไม่ไหลยังไม่มีอะไรตื่นเต้นตอนนี้ยังนิ่งอยู่ เอาหน่อยดีว่าโอ้โหขอเล่น bet 50หมุนเทอร์โบเลย แม่งต้องมีอะไรเกิดขึ้นมั่งดิวะ อู้ครึ่งหน้า Scatter แม่งเข้ารอบเดียวจ่ายไม่ปังนะตอนนี้ลองลุ้น A ลงหนึ่งไหมไม่ติด A นะโอ3 scatter เกือบไปเกือบไป เฉียวแล้วตอนนี้เฉียวไปเฉียวมาอยู่นะ ใจหนึ่งแม่งอยากจะกดออกมาแล้วซื้อเลยนะอีกใจหนึ่งไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วไม่ต้องซื้อแล้ว ปั่นวัดดวงเอาข้างนอกนี่เหรอวะ เจมา รอบนี้จะมีสติที่สุดไม่ซื้อแล้วก็ไม่บุกจนคุ้มข้างนะ วายเชื่อมลูก10 มากันต่อทีเล็ก300ตรงนี้สวย โอ้โหไม้นี้ไม้เดียว515 บาท มากันต่อนกอีคุ้มมา เจ๊ไม่ติด ลูกเคมาเต็มกระดานสวยลูก เคมาโอ้โห240ไม้เดียว นกมา ไม่ไหลไม่ไหลนิ่งอีกแล้ว2 scatter กับนิ่งๆกับนิ่งๆเจมาหายไปครึ่งหน้า ไม่ติดตัวเจ ไหลมาลูกแบบนี้ดีวายเชื่อมตัวเจแบบนี้ดี มันไม่ดุมันไม่ดุไม่มีก้อนโตอุ้ยนก150เขียว วายเชื่อมดอกนี้708เอากลับมาหน่อย เสียดายนะมาตอนคูณ2นะดอกเมื่อกี้อ่ะ เจมา ไหลมาลูกกรอบทองเป็นนกอีกแล้วจะไม่เข้าฟรีจริงเหรอวะเนี่ย มากันต่อลูกคิว เอาดิ ใครถ้าเกิดมาถึงนี้ถ้าเกิดอยากรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงเลื่อนไปดูได้เลยนะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นกับลุงก็ได้นะขอลุงลุ้นคนเดียวก็ได้หรือว่าถ้าใครจะอยู่ลุ้นเป็นเพื่อนก็ได้นะ80หมุนลูกคราวนี้ เอาดิมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างดิวะ แม่งเล่น10 กว่านาทีจะขอชนะดูมั่งไม่ได้วะเกมนี้ ถาม scatter โอ้โห เจมา10ไม่ไหล โอ้โห3 scatter อีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะ นกลงมาช่องหนึ่งลูก นะไม่ติดโอ้โหเพิ่งจะมา โอ้โหตอนนี้แม่งเริ่มกินเยอะว่ะเริ่มใจเริ่มจากกลับหนังม้วนเดิมว่ะตอนนี้ โอ้โหคอยาวมาหนึ่งคอยาวติดมา75มากันต่อลูกเจวายนกกินนกมาเลยยาวๆ660เคมาต่อขอเคช่องหนึ่ง เคมาต่อกรอบทองเป็นตัวอะไรเอ่ยเจอะนกมาอย่างเยอะรางวัลก้อนโตโผล่อีกครั้งหนึ่งเว้ย เอาดิ กินกันยากหน่อยนะ1,040 บาทนะฝืนกลับมาเป็น 2,100 นะ มาไปต่อไปต่อ ฝืนกลับมาหน่อยนึงนะยังไม่จบง่ายๆลูกอย่างน้อยๆได้ลุ้นกันอีกเฮือกหนึ่ง 1,900 เจมาโอ้โหครึ่งกระดาน มาดอกนี้โอ้โหติดเบาเหลือเกินคิดว่าจะได้เต็มหน้านะเมื่อกี้ คิวไม่ติด 10มา1,300เงียบอยู่เงียบอยู่เจมาสวยๆ แม่เมื่อกี้คิดว่าจะฟื้นกลับมาได้แล้ว 2,000 นะสุดท้ายกลับมาไล่ต่อเว้ย10มาลูกเอาดิ จะไม่ซื้อเลยนะปั่นอย่างเดียวดูที่จะเข้าฟรีแค่รอบเดียววะ มานกอีกคู่มาก่อน มากันก่อนเอา 75K ไปต่อไว้แถว3 เออุ้ยอยากได้ลูกเออยากได้ลูกเอแม่ไม่ติดลูกเอนะไปกองอยู่ข้างหลังเยอะอยู่นะ โอ้ scatter แม่งไม่เข้าจริงๆเว้ย เอมา ขอเอกว่าเอจะมาเต็มกระดานแบบเมื่อตะกี้นะหลายรอบเลยนะรู้สึกว่าจะขอกันเยอะนะเมื่อกี้ ขอยาว โอ้โหไม่ได้ว่ะ 4,000 เหลือ300กว่าอีกนะ ขอเป็น bet 30นะ30หมุนคือถ้ารอดก็คือเก่งอะ30หมุนนี่คือ900เลยนะเว้ยลองดูว่ารอดไม่รอดนะจะเล่น10หมุนนะมันผ่านอยู่แล้ว10หมุนอะ ขอเป็น30หมุนเลยแล้วกันดูว่าจะผ่านไหมนะ โอ้โหสองอุ้ย scatter เริ่มมาถี่ขึ้น โอ้โหหลังจากมาถี่แป๊บหนึ่งก็เงียบต่อ ไปแถว3เอา216ลองดูที่ว่าจะอยู่ครบ30หมุนไหมถ้าครบ30หมุนนี่ก็ถือว่าเก่งนะ10มา เล่นยังไงก็ไม่ชนะเกมนี้นะ เจมาขยับต่อ ไม่ได้ เคมา โอ้แอบอยากจริงๆอยากชนะสักครั้งนะแม่งชนะยากจริงๆนะเกมนี้ ทีเล็กนะ ไปดูช่อง YouTube อื่นทำไมเขาเข้ากันง่ายจ่ายกันดีลุงเล่นทีไรนะพังทุกทีเลย โอเค200กว่าดูที่จะโอ้ยแต่ครบ30หมุนไหมวะ น่าจะครบนะ ครบไหม ครบไหมอีก9หมุนดูสิ อันนี้คือลุ้นสุดลุ้นเดียวและที่สนุกที่สุดแล้วนะคือ ลุ้นให้มันครบ7หมุนสุดท้ายอุ้ยนกมา60ครบไหม ครบไหมเอ้ยยังติดอยู่45เอาดิ ครบไม่ครบ ยังมาอีกนิดนึง2หมุนเอ้ยติดไหม2ครั้งพอดีเอ้ยทีเล็กมาต่อ มันก็มีความสนุกอยู่ตรงนี้นะ เหลืออยู่93บาท ลุงอ่ะไหนๆก็จัดแล้วเอาให้หมดซะ30แม่งใจคอสุดท้ายเรียบร้อยนะแพ้เหมือนเดิมนะเล่นยังไงก็ไม่ชนะนะสำหรับเกมนี้นะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ลุงด้วยนะ ยากจริงๆยอม